ตอนที่หนึ่งร้อยหกสิบแปดอยากรวยต้องลงทุน จูฝูที่เป็นผู้ดูแลภัตตาคารของหอจุ้ยเซียนถึงกับงงงวย ที่องค์หญิงก้าวพูดมาเรื่องจริงงั้นหรือ ภาพวาดเช่นนี้มิใช่ราคาเพียง หนึ่งแสนแปดหมื่น ตำลึงทองแต่เรียก หนึ่งแสนแปดหมื่น ศิลาวิญญาณก็ยังได้ แต่ หนึ่งแสนแปดหมื่น ศิลาวิญญาณอย่าว่าแต่หอจุ้ยเซียนเลยแม้แต่ตระกูลที่อยู่เบื้องหลังของนายท่านเองก็เกรงว่าคงจะรับมิไหว แต่บัดนี้องค์หญิงเก้าท่านนี้กลับจะให้เรานำภาพวาดภาพที่แขวนขึ้นไป นี่มันเรื่องอะไรกัน หรือว่าองค์หญิงเก้าท่านนี้หมายความว่าท่านเย่จะมอบผลงานชิ้นเอกภาพนี้ให้แก่หอจุ้ยเซียนเยี่ยงนั้นหรือ ใช่แล้ว ดูจากนิมิตที่ปรากฏขึ้นด้านหลังของท่านเย่เมื่อครู่แล้วท่านเย่จะต้องเป็นยอดบุรุษผู้ไร้เทียมทานอย่างแน่นอน และยอดบุรุษย่อมมิใส่ใจเรื่องเล็กน้อยอย่างเรื่องเงินทองอยู่แล้วในสายตาของพวกเขาถือเป็นเพียงสิ่งไร้ค่านอกกายเท่านั้น เช่นนั้นแสดงว่ายอดบุรุษท่านนี้ต้องการที่จะมอบภาพภาพนี้ให้แก่หอจุ้ยเซียนจริงๆ อืม ใช่แล้ว ต้องเป็นเช่นนี้แน่ๆ จูฝูคิดถึงตรงนี้แล้วดวงตาพลันเกิดประกาศกายบางอย่างพาดพานแล้วรีบตอบกลับไปว่าผู้น้อยทราบแล้วขอรับผู้น้อยจะรีบให้คนนำภาพวาดนี้ไปใส่ม้วนให้เรียบร้อยแล้วแขวนขึ้นผนังทันทีขอรับ เช่นนั้นก็รีบไปทำซะ มุมปากของเยี่ยนปิงซินยกขึ้นแล้วพยักหน้าเบา ฮ่าฮ่า ผู้ดูแลภัตตาคารผู้นี้นับว่ายังรู้ความอยู่บ้าง พี่สาวท่านเองก็มาหอจุ้ยเซียนเป็นคราแรกใช่หรือไม่เจ้าคะ เยี่ยนปิงซินหันกลับไปมองฐานไถชิงเสวียที่งดงามราวกับเทพธิดาพลางเอ่ยขึ้นด้วยรอยยิ้ม ฐานไถชิงเสวียมีสีหน้าอ่อนลงก่อนพยักหน้ารับเบา ฮ่าฮ่า เช่นนั้นวันนี้ก็ถือเป็นลาภปากของท่านแล้วอาหารและสุราจุ้ยเซียนของที่นี่ล้วนแล้วแต่มีชื่อเสียงขจรขจาย จากนั้นเยี่ยนปิงซินและฐานไถชิงเสวียก็รีบตรงไปยังโต๊ะสุราที่เย่ฉางชิงและเยี่ยนเทียนซานนั่งอยู่ทันที ส่วนเยี่ยนจิงหงก็อดมิได้ที่จะชื่นชมภาพวาดของเย่ฉางชิงอีกคราก่อนจะเดินจากไป ความจริงแล้วหากเป็นไปได้เขายอมจ่ายมิอั้นเพื่อให้ได้ผลงานชิ้นเอกนี้มาครอบครอง แต่น่าเสียดายที่ภาพนี้เป็นวาสนาที่ท่านเย่ประทานให้แก่หอจุ้ยเซียนหากเขาใช้อำนาจของตนเองเพื่อให้ได้ภาพนี้มาคงทำให้ท่านเย่มิพอใจอย่างแน่นอน แม้แต่ท่านบรรพบุรุษยังเคารพยำเกรงท่านเย่ถึงเพียงนี้แล้วเขาจะกล้าเสี่ยงทำเรื่องร้ายแรงเช่นนั้นได้เยี่ยงไรกัน ผ่านไปมินานอาหารขึ้นชื่อของหอจุ้ยเซียนก็ทยอยวางลงบนโต๊ะ ทั้งหมดหนึ่งร้อยแปดจาน อาหารแต่ละจานล้วนแล้วแต่พิถีพิถันเป็นอย่างมาก เพียงแค่มองแวบเดียวกลับสะดุดน่าทานยิ่งนัก เย่ฉางชิงที่เห็นภาพตรงหน้าได้แต่ลอบเอ่ยภายในใจว่าอาหารอลังการขนาดนี้มิต่างอะไรจากอาหารของพวกราชนิกูลเลยกระมัง แต่จะว่าไป ภาพนั้นเป็นเยี่ยงไรกันแน่นะ ในสายตาของผู้ดูแลภัตตาคารผู้นั้นเทียบกับภาพวาด หนึ่งแสนแปดหมื่น ตำลึงทองของอาจารย์ปี้เหลียนแล้วจะเป็นเช่นไรกันนะ เพราะอาหารมื้อนี้ไม่มีทางที่จะมีราคาเพียงมิกี่ร้อยตำลึงอย่างแน่นอน รอถึงเวลาคิดเงินหากข้ามิมีเงินจ่ายขึ้นมาหลักก็มีหนำซ้ำภาพก็มีเข้าตาผู้ดูแลภัตตาคารอีกเช่นนั้นล่ะต้องเป็นเรื่องแน่ๆอีกทั้งเวลานี้ยังอยู่ต่อหน้าคนรู้จักมากมายข้าจะไปปรึกษาเรื่องราคาของภาพนั้นกับผู้ดูแลภัตตาคารก่อนที่ทุกคนจะกินก็คงมิเหมาะกระมัง ตอนนั้นเองเยี่ยนปิงซินก็ชี้ไปยังอาหารที่วางอยู่ตรงกลางโต๊ะพร้อมกับแนะนำเย่ฉางชิงด้วยรอยยิ้มท่านเย่ท่านลองชิมไก่สับเครามังกรจานนี้ดูสิเจ้าค่ะอาหารจานนี้ต้องกินตอนร้อนๆหากเย็นกว่านี้จะสูญเสียรสสัมผัสไปได้เจ้าค่ะ เย่ฉางชิงจึงได้สติขึ้นมาอีกคราก่อนจะกวาดตามองทุกคนพร้อมยิ้มบางๆทุกท่านอย่าได้มากพิธีเลยทานกันเถิด เมื่อสิ้นเสียงคนอื่นๆก็ยิ้มออกมาก่อนจะเริ่มหยิบตะเกียบตรงหน้าขึ้น จนเวลาผ่านไปเกือบหนึ่งชั่วยาม ใบหน้าของทุกคนเริ่มแดงระเรื่อท่าทางเต็มไปด้วยความพึงพอใจ ส่วนเย่ฉางชิงนั้น สุราจุ้ยเซียนของหอจุ้ยเซียนนับว่ามีเลวจริงๆแต่หากเทียบกับสุราชิงอีของเมืองเสี่ยวชือแล้วนับว่ารสชาติยังอ่อนอยู่มาก เช่นนั้นเขาจึงยังคงมีสีหน้าปกติมุมปากเผยยิ้มเรียวๆออกมา ทุกท่านกินดื่มกันอิ่มแล้วหรือไม่ เย่ฉางชิงเอ่ยถามขึ้นเมื่อเห็นว่าฟ้าด้านนอกหน้าต่างมืดมากแล้ว เยี่ยนปิงซินเอ่ยขึ้นเป็นคนแรกว่าท่านเย่ข้ากินอิ่มแล้วเจ้าค่ะ ส่วนเยี่ยนเทียนซานและฐานไถชิงเสวียก็พยักหน้ารับยิ้ม ฮ่าฮ่า เย่ฉางชิงจึงยิ้มออกมาแต่ภายในใจกลับอดที่จะรู้สึกเคร่งเครียดมิได้ ตอนนี้ทุกคนกินอิ่มแล้วต่อไปก็ถึงช่วงเวลาที่สำคัญที่สุด คิดเงิน ผู้ดูแลภัตตาคารรบกวนคิดเงินให้ด้วย เย่ฉางชิงหันไปเอ่ยกับจูฝูที่คอยดูแลอยู่ตรงหัวบันไดด้วยรอยยิ้มแหย่ ฮ่าฮ่า คิดเงิน จูฝูได้ยินเช่นนั้นก็ถึงกับผงะไปอย่างอดมิได้ ท่านเย่ได้ประทานผลงานชิ้นเอกเช่นนี้ให้แก่หอจุ้ยเซียนอย่าว่าแต่อาหารมื้อนี้เลยต่อให้เป็นหอจุ้ยเซียนทั้งหลังก็ยังชดใช้ได้มิหมด ทว่าท่านเย่ผู้นี้กลับเรียกเขาไปคิดเงินอีกงั้นหรือ แล้วจะคิดเท่าไหร่ดีเล่า เรื่องนี้ช่างลำบากใจจริงๆหลังจากครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งจูฝูที่มักจะมีความคิดละเอียดอ่อนในที่สุดก็คิดวิธีหนึ่งขึ้นมาได้ ท่านเย่ผู้นี้เป็นยอดบุรุษและประทานผลงานอันเยี่ยมยอดเช่นนี้ให้แก่หอจุ้ยเซียนโดยมิหวังสิ่งตอบแทนใด ฮ่าฮ่า เช่นนั้นสิ่งที่เรียกว่าของนอกกายย่อมมีอยู่ในสายตาของเขาอยู่แล้ว แต่การที่ท่านเย่ขอให้เขาคิดเงินเช่นนี้เขาเองก็มีอาจจะหักหน้าท่านเย่ได้ ในเมื่อเป็นเช่นนี้ก็คิดสักหน่อยก็พอ คิดได้เช่นนั้นแล้วจูฝูจึงรีบวิ่งเข้าไปด้วยรอยยิ้มเต็มไปใบหน้า ก่อนจะหยุดลงตรงหน้าเย่ฉางชิงพร้อมกับรีบโค้งคารวะอย่างนอบน้อมให้ทันที ผู้น้อยจูฝูเป็นตัวแทนของนายท่านจึงขอขอบคุณท่านเย่ที่ประทานผลงานชิ้นเอกเช่นนี้ให้แก่หอจุ้ยเซียนของเราผู้น้อยได้สั่งให้คนนำภาพไปใส่ม้วนภาพแล้วพรุ่งนี้จะนำมาแขวนที่ผนังของชั้นสี่แห่งนี้เพื่อให้คนรุ่นหลังได้ชื่นชมขอรับ จูฝูเอ่ยขึ้น ประทาน ใครบอกว่าจะประทานให้ ผู้ดูแลภัตตาคารเจ้าอย่าเข้าใจผิดเช่นนี้สิ ข้าเพียงแค่จะใช้ภาพวาดแลกกับอาหารโต๊ะนี้ก็เท่านั้น เย่ฉางชิงตกตะลึงทันทีอดมิได้ที่จะเผยท่าทางงงงันออกมา ตอนนั้นเองจูฝูก็ค่อยๆเงยขึ้นมองเย่ฉางชิงอย่างระมัดระวังพลางยิ้มเต็มใบหน้าเรียนท่านเย่อาหารบนโต๊ะนี้รวมทั้งหมดสามร้อยตำลึงขอรับ ความจริงแล้วราคานี้จูฝูได้ไตร่ตรองมาหลายรอบแล้วก่อนจะเอ่ยออกมา ในความคิดของเขายอดบุรุษตรงหน้าท่านนี้ในเมื่อมีเห็นของนอกกายอยู่ในสายตาคงจะพกเงินติดกายมิมากนัก แต่เขาก็มิสามารถเก็บน้อยจนเกินไปมิเช่นนั้นจะเป็นการหักหน้าของท่านยอดบุรุษได้ ราคาสามร้อยตำลึงนี้แม้จะมิพอราคาต้นทุนแต่ดูเหมาะสมที่สุดแล้ว สามร้อยตำลึง เย่ฉางชิงได้ยินเช่นนั้นก็เม้มริมฝีปาก ขณะเดียวกันก็บังเอิญเหลือบไปเห็นเยี่ยนปิงซินที่กำลังมองมาที่ตนด้วยดวงตาเปล่งประกายระยิบระยับพร้อมยิ้มเต็มใบหน้า เดาได้มิยากว่าคนที่มอบภาพวาดของเขาให้หอจุ้ยเซียนเกรงว่าคงจะหนีมิพ้นคุณหนูเยี่ยนผู้นี้เป็นแน่ แต่เมื่อลองนึกย้อนดูแล้วเยี่ยนปิงซินก็เหมือนจะมิได้ทำอะไรผิด ก่อนหน้านี้หลังจากที่เยี่ยนปิงซินได้เห็นภาพวาดของอาจารย์ปี้เหลียนก็สามารถบอกได้ว่าภาพนั้นได้กว่าผลงานก่อนหน้านี้ของเขา อีกทั้งผลงานของอาจารย์ปี้เหลียนถูกแขวนเอาไว้ที่นี่ราวกับสมบัติล้ำค่าส่วนผลงานของเขากลับมิเป็นที่รู้จักย่อมยากที่จะทำใจให้นิ่งได้ ยิ่งกว่านั้นผลงานภาพวาดของอาจารย์ปี้เหลียนยังมีมูลค่าถึง หนึ่งแสนแปดหมื่น ตำลึงทองอีกด้วย และการที่เยี่ยนปิงซินนำภาพวาดของตนเองมอบให้แก่หอจุ้ยเซียนเช่นนั้นจึงเห็นได้ชัดว่าฝีมือของทั้งสองคนนั้นแตกต่างกันมากเพียงใด เช่นนั้นแล้วภายภาคหน้าเขาจะต้องมีชื่อเสียงในเมืองหลวงมากอย่างแน่นอน ฐานะของเขาก็จะสูงส่งขึ้นอีกเป็นทวีคูณ เย่ฉางชิงคิดถึงตรงนี้ก็สบายใจขึ้น อีกทั้งต้องยอมรับว่าสมแล้วที่เยี่ยนปิงซินเป็นลูกสาวตระกูลใหญ่ความคิดและสายตาจึงกว้างไกลกว่าเขาเป็นธรรมดา ยิ่งกว่านั้นสำหรับเย่ฉางชิงแล้วอาหารมื้อละสามร้อยตำลึงแม้จะดูสูงไปบ้างแต่เทียบกับภัตตาคารระดับหอจุ้ยเซียนแล้วคาดว่าคงยังมิพอต้นทุนเสียด้วยซ้ำ เช่นนั้น มิขาดทุนแน่ เย่ฉางชิงยิ้มออกมาพลางเพ่งสมาธิก่อนจะหยิบเงินสามร้อยตำลึงออกมาจากแหวนเก็บสมบัติอย่างมีความสุข อยากรวยต้องลงทุนเหตุผลนี้เขารู้ดี ท่านเยี่ยนตอนนี้ก็ดึกมากแล้วพวกเรากลับกันดีกว่า เย่ฉางชิงกวาดตามองทุกคนแล้วจึงเอ่ยขึ้นพร้อมกับลุกขึ้นยืนเตรียมจะจากไป